TOYOTA VIOS ที่เป็นโฉมใหม่นี่นะครับมาดูพร้อมกันสีโดยรวมต้องบอกว่าเรียบร้อยมีริ้วรอยมีอะไรพวกนี้บ้างไหมมีบ้างนะครับพวกนี้นิดๆหน่อยๆมันแต่รถไม่มีชนนะครับการันตีให้ราคาหนึ่งเจ็ดเก้ารถปีสองพันสิบสามเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น สองคันก็จะมีถ้าเป็น New Vios จะเป็นคันนี้นะครับหกสามห้าหนึ่งกับถ้าเป็น Vios ตัวเก่าก็จะเป็นหกแปดหนึ่งหก สองคันนี้นะครับมาดูพร้อมกัน สีนะครับโดยรวมนะครับพาดูเลยนะครับสีโดยรวมต้องบอกว่าเรียบร้อยสีสวยเรียบร้อยนะครับมีริ้วรอยมีอะไรพวกนี้บ้างไหมมีบ้างนะครับอย่างพวกนี้สีกระท่อพวกนี้นิดๆหน่อยๆมันมีบ้างแต่โดยรวมรถเนี่ยก็ให้ดูตามรูปเลยสีสวยนะครับรักยงรักยิ้มมีบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับแต่รถไม่มีชนนะครับการันตีให้นะสภาพสีนะครับก็ต้องบอกนะครับสวยนิดหน่อยๆนะครับแก้มหน้ามีนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะสำหรับสีรถฝาท้ายเปิดมาดูเลยนะครับพื้นน็อต ซีลตะเข็บรางน้ำฝนซ้ายขวานะครับดูหลุมยางอะไหล่อะไรมีให้หลุมพื้นเดิมนะครับซีลตะเข็บท้ายต่างๆสวยเดิมนะอย่างนี้ครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับประมาณนี้ไปดูห้องเครื่องต่อ กระโปรงมีรอยคราบขี้นกนิดนึง ราคาหนึ่งเจ็ดเก้ารถปีสองพันสิบสามเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆแบบนี้เลยฝากระโปรงซอกเม็ดอาร์คซ้ายขวาครบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ สตาร์ทนะครับเมื่อกี้เปิดปิดไมค์ก่อนให้ฟังเสียงว่าเดินเรียบ smooth นะครับอ่ะมาดูแผ่นยางถ้าลูกค้าซื้อไปนะถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนยางผมก็แนะนำเปลี่ยนล้อเป็นแม็ก ใส่สักชุดหนึ่งสวยเลยนะครับยางก็จะเป็นยาง Firestone ดอกก็พอได้แล้วดอกยังเต็มอยู่เลยมันลึกนะครับยางปีสองพันยี่สิบ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้าเป็นสเปคออกจากโรงงานมาเดิมๆนะครับรถเดิมๆเลยนะประมาณนี้เบาะนั่งสภาพแผงประตูผ้าหลังคาครับการนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปีสองพันสิบสามนะครับเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งสามสี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสำเนาเล่มกันด้วยมาดูเบาะหลังกันบ้างเบาะสวยนะครับภายในภายในสวยสภาพดีนะว่าราคาเนี่ยที่ทำให้อยู่จัดโปรให้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วได้รถสภาพนี้เกรดนี้นะครับเป็นรถบริษัทนะครับคันให้แล้วนะครับถ้ารุ่นนี้ก็มีคันนี้สภาพสวยนะครับสวยกว่าคันอื่นนะครับที่ยังจอดอยู่ครับกุญแจนะครับมีมาให้หนึ่งชุด รีโมทนะครับดอกสำรองไม่ได้มีมาให้ดูเพจดูเพจเจ็ดสิบสาม ประมาณนี้นะครับสำหรับรถยนต์ TOYOTA VIOS ที่เป็นโฉมใหม่